ผลกระทบของเขาร้ายแรงนะครับแบรนด์ยกเลิกแล้วทำงานไม่ได้เลยนะครับเขาทำโดยอาชีพสุจริตคุณมาทำอย่างนี้ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับวันนี้น้องก็เลยมาหาผมร้องนะครับแล้วจะมาให้ตำรวจดำเนินการนะครับหมายเรียกนะครับพรบคอมนะครับแล้วตัวไหนหมิ่นประมาทได้ผมก็หมิ่นประมาทเพราะเขาทำต่างคำต่างวาระหลายครั้งหลายโพสต์หลายลูกเขาทำไม่หยุดโพสต์ทุก6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงทุก7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเขาโพสต์ตลอด แล้วเขาก็ดำเนินการโดยที่ ไม่ได้อนุญาตจากพวกเราเลยแล้วเพจหลายๆเพจก็น้องเขาสิ้นหวังจะมาอีกหลายสิบคนนะฮะเดี๋ยวผมเลยมา2 คนก่อนเพื่อจะให้ป้องความแล้วเขาก็ไม่หยุดการกระทำแล้วก็เขาพิมพ์ไปเขาก็พิมพ์ไปเรื่อยนะทวิตเตอร์เฟซบุ๊กเขาถือว่าแฟนเพจก็เป็นล้านป่ะ ใช่ไหมประมาณเยอะไหมเยอะไหม ก็เยอะเยอะเหมือนกันนะเขาถือว่าเป็นเพจที่ดังเขาตั้งตนเป็นใช้ชื่อเหมือนกับผมเอ่ยไม่ได้นะครับเป็นชื่อเหมือนกับตัวเองเป็น ผู้คุ้มครองโลกนะฮะเป็นพวกซูเปอร์แมนนะครับผมว่าถ้าคุณเป็นซูเปอร์แมนจริงคุณใส่กางเกงในข้างนอกดีกว่านะครับแล้วคุณทำอย่างนี้ผมไม่เห็นด้วยไม่ชอบนะครับการทำอย่างนี้
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
น่าจะประมาณ3-4 วันที่แล้วค่ะ
3-4 วันที่แล้ว
ค่ะ
นะน้อง
วันเดียวกันเลยค่ะ
ไม่มีเลยค่ะเขาไม่ได้มีการมาติดต่อตักเตือนสอบถามหรืออะไรก่อนเลยก็คือมีการโพสต์ขึ้นมาเลยทันที
แล้วที่พี่บอกว่ามันมีเพจอื่นเอารูปของพี่ไปแชร์ด้วยมันแต่ว่า
เป็นอันเนี้ยค่ะอย่างอันเนี้ยคือเขาก๊อปรูปเราไปแล้วก็ตอนนี้เขาก็เอามาออกเพจหลักเนี่ยค่ะเพจใหญ่เขาก็เอามาเปรียบเทียบกันแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยเป็นคนไปก๊อปคนนี้แต่จริงๆแล้วมันเป็นรูปของเรามันเป็น product ของเราเรามี
เคยทักไปคุยกับคนนี้ไหมว่าเอารูปเราไปใช้เราไม่ได้อนุญาต
จริงๆต้องพูดว่าเราไม่เคยเห็นเลยดีกว่าค่ะเราไม่ทราบเพราะว่าเราไม่ได้มีการติดตามอะไร
อันนี้คือสินค้าอะไรเป็นครีมเหรอ
ทีม
เลยค่ะแต่ว่าเราเพิ่งมาเห็นเหมือนกันว่ามีคนเอารูปเราไปใช้ครั้งนี้
ครีมแบบครีมผิวขาว
ทีมครับประมาณ
ค่ะ
คือเราก็ตั้งใจทำในสิ่งที่ดีๆนะครับแต่คุณมีอะไรคุณก็มาคุยกับเราบอกเราได้นะครับทางนี้ทางเพจเขายินดีนะครับแต่ไม่ใช่คุณเอาเพจไปประจานเขาไปพูดนี่ใช่ไหมรีวิวซ้ำไหมคุณเอารูปคนอื่นมาไม่ดีนะทั้งที่เขารูปเขาเองแล้วคุณก็ทำให้คนอื่นเขา คอมเมนต์เสียหายหมดคุณก็คอมเมนต์เขาเสียหายแล้วเสร็จปุ๊บแล้วคนอื่นเขาเข้าใจผิดเป็นพรบคอมนะครับถือว่าผิดกฎหมายนะครับแล้วคุณก็บางรูปคุณก็ไปด่าเขาไปว่าเขาไปโยนลูกเขาเขี่ยบอลให้คนอื่นเขาคนอื่นเขามายำเขายำสองคนนี้แล้วก็หลายๆคนที่เขาเสียใจ แทบหยุดไปหายไป2 วันเลยใช่ไหมหนูอะใช่ไหมเขาเสียใจครับโดนกระทำนี้แล้วเขาจะทำไงไม่ถูกเหมือนกันเขาก็มาหารือผมเขาจะยังไงดีจะไม่ไปแจ้งความเงียบๆดีไหมผมบอกว่าถ้าแจ้งความเงียบๆนะไม่ให้พี่สื่อมวลชนดูนะฮะคนไอ้พวกนี้มันก็ยังทำต่อพวกผมเรียกว่าพวกหมัดพวกเห็บนะครับพวกนี้ไม่มีผมให้ไม่มีราคาเลยนะครับพวกนี้ไม่มีราคาเลยผมบอกว่าทำอย่างนี้เป็นการทำที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วผมก็จะเอากฎหมายจัดการให้ถึงที่สุดนะครับผมบอกเลยว่างานเนี้ยผมตามติดนะครับถึงเวลาปุ๊บถ้าไม่นั่นต่อผมฟ้องเอง ฟ้องเองได้นะครับผมตามตำรวจก่อนให้ตำรวจหมายเรียกก่อนทุกช่องทางนะครับแล้วละเมิดเอาที่หลังนะครับเอาอาญาก่อนเพื่อจับเขาแขวนเพื่อให้เขารู้ว่าการกระทำอย่างนี้เป็นการซึ่งไร้มนุษยธรรมนะครับไร้ความปราณีท่านไร้เมตตามากนะครับเพราะทำนี้ทำไม่ถูกท่านเป็นภัยสังคมนะผมบอกเลยนะครับเพจพวกนี้มีเยอะในสังคมนะที่ทำลายคนอื่นเขาแล้วบางทีก็อาจจะไปแบล็กเมย์ไปเอาตังค์เอายอดไลค์ยอดแชร์ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับก็ใครโดนคนกลุ่มนี้ขบวนการนี้ดำเนินการมาหาผมได้นะครับ
บอกมูลค่าได้ไหมว่าน้องเสีย
ก็
ได้
ในช่วงระยะเวลาที่ปกติเราทำงานนะคะเราไม่ได้ทำในตัวของงานรีวิวอย่างเดียวเรามีด้านอื่นๆด้วยอะค่ะก็ตอนนี้เราก็หยุดทำงานทุกด้านไปเลยเพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะหวาดกลัวต่อคนที่เข้ามาด่าเรา
สูญเงินไปไหมเท่าไหร่
ก็เป็นหกหลักอยู่ค่ะหกหลักอยู่ค่ะแต่อาจจะบอกตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้
30 บาท
ถึงหกหลัก
เขาเคยติดต่อมาทางเพจเราไหม
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยแบบติดต่อทักมาพูดคุยหรือว่ามีการ อย่าอันนี้ใช่ไหมอันนั้นใช่ไหมหรืออะไรเงี้ยไม่มีเลยก็คือเห็นอีกทีก็คือพร้อมทุกคนที่อยู่ๆทุกคนก็เข้ามาด่าเลย
แล้วก็เยาะเย้ยด้วยนะเยาะเย้ยว่าไงวะว่าเงียบอย่างเงียบดิใช่ไหม
ก็คือมีแต่คนทักเข้ามาในช่วงเวลาที่เราแบบโดนกระทำเสร็จแล้วเราก็เงียบไปก่อนเพราะว่าเราเองก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะต้องทำไงต่ออะไรเงี้ยค่ะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ด่าทอเยอะมากอาจจะเป็น feel แบบ แกล้งตายอยู่หรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
แล้วเราแกล้งตายไหม <laughs> ไม่แกล้งตายแล้วหนูอ่ะโดนอะไรมั่งลูก
ก็คือตอนนี้ก็โดนยกเลิกงานไปก็คือ6หลักเหมือนกันนะคะเพราะว่าปกติการทำงานของเราก็คือต้องทำเป็นแบบว่า keep continue อะค่ะเพื่อให้คนได้เห็น